ครับ หลังจากลงคลิปเมื่อวานเมื่อก่อนครับ ตัวนี้แหละครับ โดนเตะกองอยู่กับพื้นครับ หลังจากเห็นคลิปที่ปล่อยออกไปกองอยู่กับพื้นก็ตัวนี้แหละครับ ยังบ่ตายครับผม ขากระเปกกระเปกกระเปกครับผม ตัวนี้ครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ตัวนี้ตัวงามตัวสวยครับผม งามที่สุดสวยที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ หลังจากที่ว่าลงคลิปลงไป โดนจิก นอนอยู่กับพื้น กองอยู่กับพื้น หมู่เตะเอา เตะเอา เตะเอา บ่ตายครับผม แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ครับ สิจับเข้ากรงบ่ได้ครับ มันบินครับ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับ ความสวยความงามมันอยู่ที่ครับ ขาเจ็บครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พ่อเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับ ก็ขามันเจ็บครับผม หลังจากโดนเพื่อนเตะ กองอยู่กับพื้นครับ ถ้าเป็นนักมวยก็นับ 10 ครับ แต่ว่าเข้าไปซอยสิเอามาจับเข้ากรงมาอนุบาล มาพักฟื้นครับ จับบ่ได้ครับ บินครับ บินหนีครับ ขารู้สึกขาจะเจ็บครับ ครับ